บัดนี้ ถึงเวลาธรรมกาย คือเวลาปฏิบัติธรรม เพื่อให้เข้าถึง พระธรรมกาย ซึ่ง มีอยู่ในตัวของพวกเราทุกๆคน เป็นที่พึ่ง ที่ระลึก อันสูงสุดของพวกเราทั้งหลาย สิ่งอื่นที่จะเป็นที่พึ่ง ที่ระลึก ยิ่งกว่านี้ ไม่มีอีกแล้ว ทุกครั้งที่เราได้นั่งหลับตา เจริญสมาธิภาวนา นำใจกลับมาหยุดนิ่ง ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด อย่างนุ่มนวล เบาสบาย ถ้าทำเห็นจำคิดรู้ในตัวของเรา จะถูกกลั่นให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ ความบริสุทธิ์เป็นทางมาแห่งความสุข และความสำเร็จ ซึ่งความสุขที่เกิดจาก ใจหยุดนิ่งนี้น่ะ เป็นสิ่งที่มวลมนุษยชาติ ต่างก็ปรารถนา เพราะเป็นสุขที่แท้จริง สุขที่อิสระเสรี กว้างขวาง ไร้ขอบเขต ไม่มีใครสามารถ มาพรากเอาความสุขชนิดนี้น่ะ จากเราไปได้ และยังเป็นรากฐานในการที่จะขจัด กิเลสอาสวะ ชำระมลทินของใจ ให้หมดสิ้นไป เป็นเหตุให้เข้าถึงพระธรรมกายได้ ได้ที่พึ่งที่ระลึกภายใน ต่อจากนี้ไป ขอเชิญทุกท่าน นั่งหลับตา เจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ ให้นั่งขัดสมาธิ โดยเอาขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรด นิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆ หลับตาค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายกับ เรานอนหลับ อย่าไปบีบหัวตา อย่ากด ลูกในตา ให้หลับตาพอสบายสบายนะจ๊ะ จากนั้นก็ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดี กะคะเนให้เลือดลมในตัวของเรา เดินได้สะดวก เราจะได้ไม่ปวดไม่เมื่อย ให้กล้ามเนื้อทุกส่วน ผ่อนคลายให้หมด แล้วก็ทำใจของเราให้ปลอดโปร่ง แช่มชื่น ให้สะอาด บริสุทธิ์ ผ่องใส นึกน้อมใจของเรา มาหยุดนิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด ซึ่งเป็นฐานที่ตั้งถาวรของใจ ฐานที่เจ็ดนี้เนี่ยอยู่ที่ไหน สมมุติว่า เรานึกหยิบเส้นด้ายขึ้นมาสองเส้น นำมาขึงให้ตึง เส้นหนึ่ง จากสะดือ ทะลุไปด้านหลัง อีกเส้นหนึ่ง จากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้าย ให้เส้นด้ายทั้งสอง ตัดกันเป็นกากบาท จุดตัด เล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมาสองนิ้วมือ ตรงนี้ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งเป็นจุดกำเนิด ที่มันเกิดขึ้นของพระรัตนตรัย ให้กำหนดบริกรรมนิมิตขึ้นมาในใจ เป็นดวงแก้ว กลมใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชรลูก ที่เจียระไนแล้ว ไม่มีขีดข่วน คล้ายขนแมว โตเท่ากับแก้วตาของเรา กำหนดก็คือการนึก อย่างเบาๆ สบายๆ ใจเย็นๆ ว่าที่ตรงศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด มีดวงแก้วใส บริสุทธิ์ ตั้งอยู่ที่ตรงนี้ พร้อมกับบริกรรมภาวนา ในใจว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง โดยเสียงของคำภาวนา ดังออกมาจาก จุดกึ่งกลางของดวงแก้ว ภาวนาอย่างนี้นะไปเรื่อยๆ จนกว่า ใจจะหยุดนิ่ง มีวาระพระบาลี ที่กล่าวไว้ ในสารัมภชาดกว่า กัลยาณิเมวะมุญจยะ นะหิมุญจยะปาปิกัง โมกโขกัลยาณิยาสาธุ มุตตวาตปติปาปิกัง บุคคลพึงเปล่งแต่วาจางามเท่านั้น ไม่พึงเปล่งวาจาชั่วเลย การเปล่งวาจาดี สำเร็จประโยชน์ได้ แต่การเปล่งวาจาชั่ว ย่อมเดือดร้อน คำว่าวาจางาม หรือกัลยาณวาทะ เป็นถ้อยคำที่ยกใจผู้พูด และผู้ฟังให้สูงขึ้น วาจาที่งามนั้น แม้จะกล่าวด้วยถ้อยคำ น้ำเสียง หรือสำนวนภาษาใดก็ตาม วาจานั้นเป็นวาจาสุภาษิต วาจาสุภาษิต เป็นถ้อยคำที่สามารถ ยังประโยชน์ให้สำเร็จได้ เพราะเป็นถ้อยคำที่ยกใจ ของผู้ฟัง ซึ่งกำลังขุ่นมัวให้ผ่องใสได้ใจที่กำลังวุ่นวายสับสน ก็จะเป็นใจที่สงบเยือกเย็น ส่วนวาจาชั่วหยาบ หรือวาจาทุภาษิต เป็นถ้อยคำ ที่นำความเดือดร้อนมาให้ ทั้งตัวเองและผู้อื่น เป็นวาจาที่ไม่เป็นมงคลแก่โสตประสาท ไม่สามารถ นำประโยชน์สุขมาให้แก่ผู้ฟัง พระพุทธองค์ทรงให้ คำจำกัดความของวาจาสุภาษิต เอาไว้ว่า วาจาที่ประกอบไปด้วยองค์ห้าประการ เป็นวาจาสุภาษิต ไม่เป็นวาจาทุภาษิต เป็นวาจาไม่มีโทษ วินยูชนไม่ติเตียน องค์ห้าประการคือ วาจานั้น ย่อมเป็นวาจาที่กล่าวถูกกาล เป็นเรื่องจริง เป็นวาจาที่กล่าวอ่อนหวาน ไพเราะเสนาะโสต เป็นวาจาที่กล่าวประกอบไปด้วยประโยชน์เพียงส่วนเดียว และเป็นวาจา ที่กล่าวไปด้วยจิตเมตตา ถ้อยคำสุภาษิตเหล่านี้แหละ เป็นสิ่งที่เราควรฝึกกันเอาไว้ ฝึกให้เป็นอุปนิสัย เอามาใช้ในชีวิตประจำวัน ต่อไปจะได้เป็นผู้ มีเสียงดุจท้าวมหาพรหมกันนะจ๊ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ทรงเป็นต้นแบบ ในการกล่าวถ้อยคำ ที่เป็นสุภาษิตอย่างแท้จริง เพราะท่านฝึกฝนมาข้ามภพ ข้ามชาติ ทำให้วาจาของพระองค์ท่าน เป็นวาจาศักดิ์สิทธิ์ มีฤทธิ์มีเดช มีอานุภาพ ธรรมดาของพระตถาคตเจ้า ทรงเป็นยถาวาที ตถาการี คือตรัสอย่างไร ก็ทรงทำอย่างนั้น ทรงทำอย่างไรก็ตรัสอย่างนั้น วาจาของพระองค์ไม่เคยเป็นสอง ความเป็นผู้มีวาจาศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์นั้น เลื่องลือไปทั่วชมพูทวีป จึงมีเจ้าลัทธิจำนวนมาก อยากทำลายวาทะของพระองค์ โดยการให้ร้ายว่า ทรงพูดอย่างทำอย่าง เป็นผู้ไม่มั่นคงในคำพูดของตัวเอง มหาชนจะได้ไม่เลื่อมใส และหันกลับมานับถือ ลัทธิของตน เรื่องก็มีอยู่ว่า นิครนนาตบุตร เจ้าลัทธิเดรัจฉี ที่อิจฉาพระบรมศาสดา เพราะศรัทธามหาชนของตัวเองน่ะห่างเหินไป จึงแต่งปัญหาข้อหนึ่ง เป็นโอวัติกสาระ คือปัญหาวนเวียน ไม่มีใครสามารถแก้ได้ ปัญหานี้ นิครนใช้เวลาสี่เดือน จึงคิดออก แล้วก็ยุให้อภัยราชกุมาร เรียนปัญหานั้นจนแตกฉาน เพื่อจะได้ส่งไปโต้วาทะ กับพระผู้มีพระภาคเจ้า หากพระกุมารชนะ ก็จะได้รับการยกย่องจากมหาชน นิครนได้ยุยงว่า ขอเชิญพระองค์ เสด็จเข้าไปถามพระสมณโคดมว่า พระตถาคต จะพึงตรัสพระวาจาอันไม่เป็นที่รัก ไม่เป็นที่ชอบใจ ของผู้อื่นบ้างหรือ ถ้าพระสมณโคดมพยากรณ์ว่า ตถาคต ไม่พึงกล่าววาจาอันไม่เป็นที่รัก ไม่เป็นที่ชอบใจของผู้อื่น ก็ให้ทูลต่อว่า เมื่อเป็นอย่างนั้น ทำไมพระองค์จึงทรงพยากรณ์เทวทัตว่า เทวทัต จะเกิดในนรก ตั้งอยู่สิ้นหนึ่งกัป เป็นผู้อันใครๆในเยียวยาไม่ได้เล่า เพราะ พระวาจานั้น พระเทวทัตจึงโกรธ เมื่อพระสมณโคดมถูกถาม ปัญหาสองเงื่อนนี้แล้วจะกลืนก็ไม่เข้า จะคายก็ไม่ออก จะต้องยอมแพ้ต่อคำถาม ของพระองค์อย่างแน่นอน ฝ่ายพระกุมารยังไม่ทราบสัพพัญญุตญาณ ของพระพุทธเจ้า จึงตั้งใจ เรียนปัญหา เพื่อจะได้ไปโต้วาทะกับพระพุทธองค์ จนชำนาญ วันรุ่งขึ้น ได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งเสด็จมาฉันภัตตาหาร ในพระราชวัง ได้ทูลถามปัญหา ที่จดจำมากับพระผู้มีพระภาคเจ้า พระพุทธองค์ตรัสว่า ดูก่อน ราชกุมาร ในปัญหาข้อนี้เนี่ย จะวิสัชนาโดยส่วนเดียวไม่ได้ สมมติว่า เด็กทารก ไม่รู้จักช่วยเหลือตัวเอง เอากิ่งไม้ หรือหิน ใส่เข้าไปในปาก แล้วเอาออกไม่ได้ พระองค์จะทรงทำอย่างไรเล่า อภัยราชกุมารทูลว่า จะต้องหาทางเอาไม้หรือหิน ออกมาให้ได้ แม้ว่าเด็กคนนั้นน่ะ จะเจ็บปวด ไม่ยอมให้เอาออกก็ตาม พระบรมศาสดาตรัสต่อว่า ดูก่อนราชกุมาร ตถาคตก็ฉันนั้นเหมือนกัน ย่อมรู้วาจาที่ไม่จริง ไม่แท้ ไม่ประกอบไปด้วยประโยชน์ และวาจานั้นไม่เป็นที่รัก ไม่เป็นที่ชอบใจของผู้อื่น ตถาคตไม่กล่าววาจานั้น อันหนึ่ง ตถาคตย่อมรู้วาจาที่เป็นจริง ที่แท้ แต่ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ และวาจาไม่เป็นที่รัก ไม่เป็นที่ชอบใจของผู้อื่น ตถาคตก็จะไม่กล่าววาจานั้น และถึงแม้จะเป็นประโยชน์ แต่ไม่เป็นที่รัก ไม่เป็นที่ชอบใจของผู้อื่น ตถาคตย่อมรู้การ ที่จะพยากรณ์วาจานั้น หากเป็นวาจาไม่จริง แต่เป็นที่รักของผู้อื่น ตถาคตก็ไม่กล่าววาจานั้น ตถาคต ย่อมรู้วาจาที่จริงที่แท้ และประกอบไปด้วยประโยชน์ และวาจานั้นเป็นที่รัก เป็นที่ชอบใจของผู้อื่น ถึงกระนั้น ตถาคตย่อมรู้การที่จะพยากรณ์วาจานั้น เพราะตถาคต มีความเอ็นดูในสรรพสัตว์ทั้งหลาย ต่อมาเมื่ออภัยราชกุมาร ทูลถามปัญหาที่เรียนมา ไม่ว่าจะลึกซึ้งเพียงไร พระพุทธองค์ก็ทรงตอบได้ ทำให้พระกุมารสงสัยว่า ทำไม พระพุทธองค์ถึงรู้ไปหมดทุกอย่าง จึงได้ทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เหล่าชนผู้ถือตัวว่าเป็นบัณฑิต เข้ามาถามปัญหาที่ยุ่งยาก และลึกซึ้งกับพระองค์กันมากมาย การพยากรณ์ปัญหาของบัณฑิตเหล่านั้น พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงตรึกด้วยพระหฤทัยไว้ก่อนว่า บัณฑิตทั้งหลาย จะเข้ามาเฝ้าเรา แล้วทูลถามอย่างนี้ เราจะต้องพยากรณ์อย่างนี้ หรือว่าคำพยากรณ์นั้นน่ะ มาปรากฏแจ่มแจ้ง แก่พระตถาคตโดยทันทีพระเจ้าค่ะ พระบรมศาสดาตรัสว่า ดูก่อน ราชกุมาร อาตมภาพขอถามกลับพระองค์บ้าง พระองค์จะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน พระองค์เป็นผู้ชำนาญ และฉลาดในส่วนต่างๆของรถทุกอย่าง เมื่อมีผู้เข้ามาถามให้พระองค์ อธิบายรายละเอียด เกี่ยวกับบางส่วนของรถ ที่เขาไม่เข้าใจ พระองค์ได้ตรึกด้วยใจไว้ก่อนว่า จะต้องตอบอย่างไร หรือว่าเข้าใจอยู่แล้ว โดยไม่ต้องเตรียมตัวตอบคำถาม อภัยราชกุมารก็กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เพราะหม่อมฉันน่ะเป็นผู้ชำนาญในเรื่องรถ ฉลาดในส่วนประกอบต่างๆของรถ ฉะนั้น การพยากรณ์ปัญหานั้น แจ่มแจ้ง แก่กระหม่อมฉันทันที โดยไม่ต้องเตรียมคำตอบเลย พระบรมศาสดาตรัสว่า ฉันนั้นเหมือนกัน ราชกุมาร เหล่าบัณฑิตนักปราชญ์ ที่เข้ามาถามตถาคตถึงปัญหาต่างๆ ตถาคตย่อมตอบได้ทันที โดยไม่ต้องเตรียมตัวเอาไว้ล่วงหน้า เพราะตถาคต แทงตลอดในธรรมทั้งหลาย การพยากรณ์ปัญหาจึงแจ่มแจ้ง กับเราตถาคตโดยทันที เมื่ออภัยราชกุมาร ได้ทราบถึงพระพุทธญาณ อันไม่มีประมาณอย่างนั้นแล้ว จึงยอมรับ นับถือพระพุทธองค์ เป็นพระบรมศาสดา ที่ไม่มีศาสดาใดยิ่งกว่า จึงประกาศตนเป็นอุบาสกตลอดชีวิต เห็นไหมจ๊ะ ว่าพระบรมศาสดาของเรา ทรงเป็นต้นแบบของผู้ที่ฝึกตนเอง ได้อย่างยอดเยี่ยมในทุกด้าน ทั้งทางกายกรรม วจีกรรม และก็มโนกรรม ทุกถ้อยคำสำนวน และอริยบทที่ทรงแสดงออกมานั้น ไม่มีใครน่ะ สามารถตำหนิได้ วจีกรรมเนี่ยเป็นสุภาษิตของพระองค์ ที่ทรงกล่าววาจาเป็นอรรถเป็นธรรมมาโดยตลอด ต่อไปพระองค์มีพระสุรเสียงไพเราะ เป็นที่ตั้งศรัทธาทั้งมนุษย์และเทวดา และทรงมีพระบาทดุจสังคว่ำ และมีพระโลมาทุกเส้น ล้วนมีปลายช้อนขึ้นข้างบน เพราะฉะนั้น ให้หมั่นฝึกใช้วาจาสุภาษิตกันนะจ๊ะ หัดพูดยกใจผู้ฟังให้สูงขึ้น เพราะถ้อยคำใด ที่เป็นไปเพื่อให้ถึงพระนิพพาน ถ้อยคำนั้น เป็นวาจาสูงสุดกว่าวาจาทั้งหลาย ในที่สุดนี้ หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงาน และสิ่งที่พึงปรารถนา ให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา มีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมี อย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ